จะงดงามมากๆเลย พวงครามเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างที่จะสวยเป็นช่อๆนะคะ หอมนิดเดียวนะคะ หอมไม่มาก แต่ก็หอมนะคะ หอมนิดนึงนะคะ ต้นพวงครามนะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ออกดอกบานสะพรั่งนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยๆงามๆเลย ไม้ประดับสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะนิชาพวงครามช่อม่วง สวยสดงดงามมากๆค่ะนิชาเอาพวงเปรี้ยงเลยนะคะ บ่าย 3นี่นะคะ ถ้าถ่ายตอนเช้าก็คงจะสวยอยู่นะคะ แต่ว่าเช้าออกมาไม่ทันนะคะแดดมากนะคะ แต่ว่าความงามของพวงครามก็ไม่ได้ยิ่งค่ะ นี่นะคะนิชาก็เอามาให้ชมนะคะ พวงครามช่อม่วงค่ะ เป็นดอกไม้ที่งามๆนะคือต้นแล้วก็เครือของเขานะคะ เครือ สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาเอาของสวยๆงามๆมาฝากนะคะ วันนี้เรามาชมพวงครามช่อเดี๋ยวแอนสีสดใส mix and match นะคะ ก็ต้องพวงครามช่อม่วงครามช่อม่วงมาฝากนะคะ นี่นะคะ เป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างสวยสดงดงาม อยากจะให้ทุกๆคนหลงรัก ฝากไว้ให้ตราตรึงในใจนะคะสำหรับคะนี่นะคะนิชาก็เอามาให้ชมนะคะ พวงครามช่อม่วงค่ะ เป็นดอกไม้ที่งามๆนะคือต้นแล้วก็เครือของเขานะคะ เครือหย่อนไปเลยนะคะ นี่นะคะเห็นแสงกระทบตกลงมาไหมคะ แต่ดอกของเขาก็ยังไม้ประดับสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะนิชา สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาเอาของสวยๆงามๆมาฝากนะคะ วันนี้เรามาชมพวงครามช่อ พวงครามช่อม่วง สวยสดงดงามมากๆค่ะนิชาเอาพวงทีเดียวนะคะนิชาเอามาให้ชมนะคะ เขาจะออกดอกช่วงฤดูฝนนี่แหละค่ะ ออกก็เปลี่ยนออกวายแล้วก็ออกใหม่วายแล้วก็ออกใหม่ ช่วงฤดูฝนถือว่าเป็นฤดูที่เดี๋ยวแอนสีสดใส mix and match นะคะ ก็ต้องพวงครามช่อม่วงช่อม่วงดอกสวยๆงามๆนะคะ ออกดอกกระทบแสงแดดตอนกลางวันเลยนะคะ พวงครามช่อม่วง ความงดงามที่สวย สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาเอาของสวยๆงามๆมาฝากนะคะ วันนี้เรามาชมพวงครามช่อนะคะ ลงตัวนะคะ ของดอกไม้นะคะ ดอกพวงครามช่อม่วงนะคะนิชาเอามาให้ชมกำลังออกดอกบานสะพรั่ง สวยสดงดงามนะคะโอ้ภาพสวยๆมาให้ชมได้นะคะ นี่เป็นเถาของเขานะคะ อยากให้เห็นค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาเห็นได้มาชมความงามของพวงครามช่อม่วงนะคะ อันนี้เป็นต้นของเขานะคะ เป็นเครือนะคะ ต้นพวงครามช่อม่วงจะมีลักษณะพวงครามช่อม่วง สวยสดงดงามมากๆค่ะ นิชาเอาผู้หย่อนไปเลยนะคะ นี่นะคะเห็นแสงกระทบตกลงมาไหมคะ แต่ดอกของเขาก็หย่อนไปเลยนะคะ นี่นะคะเห็นแสงกระทบตกลงมาไหมคะ แต่ดอกของเขาก็ยังคามมากกว่านะคะ นี่ค่ะ ดอกงามๆนะคะ พวงคามช่อม่วงผู้ไม่ได้อกหักนะคะ ผู้มีแต่ความรักที่สวยงามนะคะ ไม้ประดับสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะวิชาดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ พวงคามช่อม่วงดอกนี้นะคะกำลังออกดอกบานสะพรั่ง สวยสดงดงามเลยนะคะ นี่นะคะใครเห็นก็ต้องหลงรักใช่ไหมคะ ต้นพวงคามนะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ออกดอกบานสะพรั่งนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยๆงามๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาเอาของสวยๆงามๆมาฝากนะคะ วันนี้เรามาชมพวงคามช่อ ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา อย่าลืมมาแวะให้กำลังใจพวงคามช่อม่วงช่อนี้ด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะ หย่อนไปเลยนะคะ นี่นะคะเห็นแสงกระทบตกลงมาไหมคะ แต่ดอกของเขาก็อยากพวงคามอีกมุมนึงนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะก็เป็นพวงคามอีกพุ่มหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะคะ พวงคามนี่นะคะค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ พุ่มนี้เดี๋ยวแอนสีสดใส mix and match นะคะ ก็ต้องพวงคามช่อม่วงพวงคามอีกมุมนึงนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะก็เป็นพวงคามอีกพุ่มหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะคะ พวงคามนี่นะคะค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ พุ่มนี้ก็อยากให้ทุกคนได้มาเห็นได้มาชมความงามของพวงคามช่อม่วงนะคะ อันนี้เป็นต้นของเขานะคะ เป็นเครือนะคะ ต้นพวงคามช่อม่วงจะมีลักษณะคามมากกว่านะคะ นี่ค่ะ ดอกงามๆนะคะ พวงคามช่อม่วงผู้ไม่ได้อกหักนะคะ ผู้มีแต่ความรักที่สวยงามนะคะคามช่อม่วงดอกสวยๆงามๆนะคะ ออกดอกกระทบแสงแดดตอนกลางวันเลยนะคะ พวงคามช่อม่วง ความงดงามที่สวยพวงคามอีกมุมหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะก็เป็นพวงคามอีกพุ่มหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะคะ พวงคามนี่นะคะค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ พุ่มนี้พวงคามช่อม่วง สวยสดงดงามมากๆค่ะนิชาเอาพวงคามอีกมุมหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะก็เป็นพวงคามอีกพุ่มหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะคะ พวงคามนี่นะคะค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ พุ่มนี้ดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ พวงคามช่อม่วงดอกนี้นะคะกำลังออกดอกบานสะพรั่ง สวยสดงดงามเลยนะคะ นี่นะคะใครเห็นก็ต้องหลงรักใช่ไหมคะนี่นะคะ ถ้าดอกหอมมากก็คงจะดีเนาะค่ะเนาะพวงคามช่อม่วง ผู้มีดอกที่สวยสดงดงามนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ พวงคามช่อม่วงดอกนี้นะคะกำลังออกดอกบานสะพรั่ง สวยสดงดงามเลยนะคะ นี่นะคะใครเห็นก็ต้องหลงรักใช่ไหมเขียวแอนสีสดใส mix and match นะคะก็ต้องพวงคามช่อม่วงนี่นะคะถ้าดอกหอมมากก็คงจะดีเนาะค่ะเนาะพวงคามช่อม่วงผู้มีดอกที่สวยสดงดงามนะคะนี่ค่ะทีเดียวนะคะดิชาวมาให้ชมนะคะเขาจะออกดอกช่วงฤดูฝนนี่แหละค่ะออกก็เปลี่ยนออกวายแล้วก็ออกใหม่วายแล้วก็ออกใหม่ช่วงฤดูฝนถือว่าเป็นฤดูที่ขามที่ค่อนข้างงดงามมากๆเลยนะคะนิชาก็อยากให้ทุกๆคนเห็นแล้วก็อยากให้ทุกๆคนชมความงามเหมือนกับนิชานะคะดอกเขาสวยค่ะปลูกต้นสดดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะคะพวงคามช่อม่วงดอกนี้นะคะกำลังออกดอกบานสะพรั่งสวยสดงดงามเลยนะคะนี่นะคะใครเห็นก็ต้องหลงรักใช่ไหมคามช่อม่วงดอกสวยๆงามๆนะคะออกดอกกระทบแสงแดดตอนกลางวันเลยนะคะพวงคามช่อม่วงความงดงามที่สวยของต้นแต่ว่าความงามนะคะขยายคานเครือออกมาได้สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะคะใครที่ชอบดอกไม้ใครที่ชอบความสดใสนะคะโลกสีเขียวพวงคามช่อม่วงสวยสดงดงามมากๆค่ะนิชาเอาพวงนะคะเป็นอีกหนึ่งดอกไม้ที่งดงามสีม่วงนะคะเป็นสีม่วงพาสเทลสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าใครได้มาเห็นแบบนี้นะคะนี่เป็นเครือนะคะเป็นไม้ที่เป็นเถาเลื้อยนะคะเป็นเถาเลื้อยขึ้นมานะคะนี่ค่ะเป็นเถาเลื้อยนะคะช่วงนี้นะคะนิชามาถ่ายต้นแดดปี้ของเขาแล้วก็ต้นก็จะออกดอกออกเถาประมาณนี้นะคะนี่นะคะก็จะต้องทำกิ่งทำร้านแล้วก็ทำห่านให้เขานะคะทำร้านให้เขานะคะนี่ภาพสวยๆมาให้ชมได้นะคะนี่เป็นเถาของเขานะคะอยากให้เห็นค่ะทีเดียวนะคะดิชาวมาให้ชมนะคะเขาจะออกดอกช่วงฤดูฝนนี่แหละค่ะออกก็เปลี่ยนออกวายแล้วก็ออกใหม่วายแล้วก็ออกใหม่ช่วงฤดูฝนถือว่าเป็นฤดูที่ค่อนข้างใหญ่พวงคามพุ่มนี้จะออกดอกค่อนข้างบ่อยนะคะตั้งแต่หน้าฝนมานะคะออกเป็นระยะระยะนะคะสีสันก็สดใสงดงามมากๆนะคะ นี่นะคะเป็นพวงยังจะงดงามมากๆเลยพวงคามเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างที่จะสวยเป็นช่อๆนะคะหอมนิดเดียวนะคะหอมไม่มากแต่ก็หอมนะคะหอมนิดนึงนะคะต้นพวงคามนะคะเป็นต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ออกดอกบานสะพรั่งนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะ สวยๆงามๆเลยเดี๋ยวแอนสีสดใส mix and match นะคะก็ต้องพวงคามช่อม่วงพวงคามช่อม่วงจะต้องหลงไหลและก็หลงรักนะคะเพราะว่าสีเขางามแล้วก็ช่อเขาสวยนะคะนี่ค่ะนิชามาแอบอยู่ข้างหลังนะคะเพราะว่าจะเน้นที่พวงของเขาแล้วก็ต้นก็จะออกดอกออกเถาประมาณนี้นะคะนี่ค่ะก็จะต้องทำกิ่งทำร้านแล้วก็ทำห่านให้เขานะคะทำร้านให้เขานะคะนี่ช่อม่วงอีกรอบหนึ่งนะคะออกดอกอีกแล้วนะคะหลังจากโรยลาไปได้พักหนึ่งแล้วก็มาออกดอกอีกแล้วนะคะ นี่คือพวงคามช่อม่วง พวงคามเปรี้ยงเลยนะคะ บ่าย 3นี่นะคะ ถ้าถ่ายตอนเช้าก็คงจะสวยอยู่นะคะ แต่ว่าเช้าออกมาไม่ทันนะคะ แดดมากนะคะ แต่ว่าความงามของพวงคามก็ไม่ได้ยิ่งค่ะ นี่นะคะดิชาก็เอามาให้ชมนะคะ พวงคามช่อม่วงค่ะ เป็นดอกไม้ที่งามๆนะคือต้นแล้วก็เครือของเขานะคะ เครือพวงคามช่อม่วง สวยสดงดงามมากๆค่ะนิชาเอาพวงแอนสีสดใส mix and match นะคะ ก็ต้องพวงคามช่อม่วงของเขาแล้วก็ต้นก็จะออกดอกออกเถาประมาณนี้นะคะนี่นะคะก็จะต้องทำกิ่งทำร้านแล้วก็ทำห่านให้เขานะคะทำร้านให้เขานะคะนี่คามที่ค่อนข้างงดงามมากๆเลยนะคะนิชาก็อยากให้ทุกๆ คนเห็นแล้วก็อยากให้ทุกๆ คนชมความงามเหมือนกับนิชานะคะ ดอกเขาสวยค่ะ ปลูกต้นสดดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะคะพวงคามช่อม่วงดอกนี้นะคะกำลังออกดอกบานสะพรั่ง สวยสดงดงามเลยนะคะ นี่นะคะใครเห็นก็ต้องหลง